สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้เหรียญหลวงปู่เจียมมาให้พี่ๆได้ชมกัน อันนี้เป็นเหรียญปี 30 ห่วงเชื่อมนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบ อันนี้เป็นงานทองอิตาลีไม่ลอกไม่ดำนะครับ ทำมาประมาณ500กว่าบาท เป็นเหรียญปี 30 นะครับ เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ของหลวงปู่เจียมปี 30 ราคาก็อยู่ที่ตามสภาพนะครับ ปี 30 ยังไม่แพงนะครับพี่ๆหลักร้อย ซื้อขายได้เช่าหาได้ ถ้าไม่สวยก็ต้นๆหลักร้อยต้นๆไม่แพงนะครับ ไม่ต้อง อันนี้เสมาปี 22 หน้าแก่นะครับพี่ๆเสมาปี 22 หน้าแก่พร้อมเลี่ยมกรอบเงิน มีหลังเรียบด้วย เรียบไม่เรียบไม่สนใจครับค่าจมูกสวยสภาพเต็มเม็ดปลาไข่ปลาเต็มจัดอย่างเดียวครับผมชอบพระ คลาสสิกจมูกงาม เป็น22หน้าแก่นะครับ22หน้าแก่นี่จะนิยม ก็รัก ก็เฉพาะพระก็ยังไม่แพงกันนะครับหลักร้อยปลายปลายหลักร้อยพันต้นๆอยู่ที่ฝีมือการ คนขายครับ วันนี้เอา30เสมา30ส่วนมากผมจะชอบเสมาครับ เสมา30กับเสมา ปี 22มาให้พี่ๆได้ชมกัน เนี่ยตอนนี้ผมก็ห้อยอยู่องค์หนึ่ง เป็นปี 30เหมือนกันผมเลี่ยมทองไว้ ทอง 80% ครับ เลี่ยมไว้นานแล้ว ไว้ห้อย ปี 30เป็นหลังวงเดือนครับผมห้อยอยู่ นี่ก็ได้มาให้พี่ๆได้ชมกัน เป็นเสมา คนละปี เดี๋ยวผมจะลงพยายามลงคลิปเรื่อยๆครับฝากกด ไลค์ให้หน่อยนะครับพี่ๆขอบคุณครับผม